ความคืบหน้าล่าสุด โทนี่ หรือทักษิณชินวัตร สอนประยุทธ์ กู้วิกฤตศรัทธา รุกใหญ่ โทนี่ได้เวลาเอาคืน เปิดเกมรุกใส่ประยุทธ์ คู่ขนานเกมท้องถนน คอลัมน์ ท่องยุทธภพโดยขุนน้ำหมึก ถ้าเปรียบเหมือนการชกมวยไทย ก็เหมือนนักมวย ยก 4 บิ๊กตู่เจอหมัด เจอเท้า เข่าศอก หลายชุด ถึงกับทรุด ขึ้นยกที่ 5 โทนี่จึงรุกไล่ทันทีดังนั้น แอดมินเพจแคร์คิดเคลื่อนไทย จึงอัพคลิป ฟังพี่โทนี่ แนะจริงจัง หลังน้องตู่ อารมณ์สวิง ควรไปตรวจฮอร์โมนบ้างนะจ๊ะ คลิปนี้ถือว่าจงใจขยี้บิ๊กตู่ ชัดๆ ซึ่งสร้างความพออกพอใจแก่สาวกทักษิณเป็นอย่างมาก ต้องยอมรับว่าชั่วโมงนี้ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตกเป็นตำบลกระสุนตก ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณายติด่วนของสสฝ่ายค้าน และฝ่ายรัฐบาลเกี่ยวกับการแก้ปัญหาโควิด -19 โดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้เสนอยติให้ยุบสบค เพื่อส่งให้รัฐบาลพิจารณาต่อไปในวันที่ โทนี่ออกคลับเฮาส์หนล่าสุด ก็ยังวิจารณ์ วิธีคิด วิธีทำงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี อย่างที่รู้กันสมัยรัฐบาลไทยรักไทย ทักษิณชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้พยายามปรับเปลี่ยนระบบราชการ โดยการตั้งผู้ว่า CEO ทำให้เกิดคลื่นใต้น้ำ ในกระทรวงมหาดไทยเพราะเหล่าสิงห์มหาดไทย รู้สึกถูกนักการเมืองกดหัว จนสูญสิ้นศักดิ์ศรีฉะนั้น หลังการรัฐประหาร 2549 และ 2557 คณะทหารที่ได้บริหารราชการแผ่นดิน ได้ยุบทิ้ง ผู้ว่า CEO และฟื้นฟูระบบราชการแบบเดิม เมื่อมีผู้ถามว่าการมีศูนย์กลางสบคจำเป็นไหม หรือราชการปกติก็เพียงพอแล้ว โทนี่ตอบทันทีว่าการรวมศูนย์แบบนี้ เป็นการบริหารงานแบบโบราณ บริหารสมัยนี้ไม่รวมศูนย์ อยู่ไหนก็ประชุมได้ หาข้อยุติได้ ต้องวางแผนให้ชัดเจน ดักปัญหาล่วงหน้า ไม่ใช่วิ่งตามปัญหา วันนี้นายกคิดยังไง ก็ไม่มีใครกล้าแย้ง ล้อมด้วยหมอรักษาโรค ทั้งที่จริงนั้นต้องมีหมอระบาด โทนี่ยังวิจารณ์มาตรการควบคุมโควิดของสบคชุดใหม่ว่า ขอวิจารณ์ 2-3 เรื่อง ถ้าเราไม่ศึกษาให้ชัดเจนว่าอะไรห้ามไม่ห้าม นึกอยากจะสั่งก็สั่ง นึกอยากจะเลียนแบบ เมืองนอกก็เลียนแบบ เราเป็นประเทศกำลังพัฒนา จะชดเชย เหมือนเมืองนอกทำไม่ไหว เราจึงไม่รู้ว่าควรจะปิดอะไร ไม่ปิดอะไร วันนี้เราไม่รู้อะไรเลย เพราะเราไม่ค่อยมีการตรวจทางลึก ถ้าไม่ป่วย ไม่เดินเข้าโรงพยาบาลเอง ก็ไม่รู้ว่าติดกี่ราย ตอนนี้เริ่มเปิดตรวจฟรีบ้าง แต่น้อยมาก แล้วโทนี่ก็วกมาที่เรื่อง ลักหลับล็อกดาวน์ว่า เรื่องที่อยู่ๆตีหนึ่งสั่งประกาศ ผมเรียนวิชาอาชญาวิทยา เขาเรียกว่าแผนประทุษกรรม คนไหนที่เคยทำอะไร มันก็จะชอบมีพฤติกรรมแบบนั้น คือท่านเป็นนักปฏิวัติหัวค่ำ บอกไม่ปฏิวัติ ตอนดึกปฏิวัติ มันเป็นนิสัยท่าน ผมคิดว่าท่านคงทำแบบนั้น ช่วงนี้ผมคิดว่าท่านควรจะตรวจฮอร์โมน ผู้ชายอายุมาก อารมณ์เปลี่ยน ผมว่ามันสวิง เพียงแค่ประโยคสั้นๆ ผมคิดว่าท่านควรจะตรวจฮอร์โมน ผู้ชายอายุมาก อารมณ์เปลี่ยน ผมว่ามันสวิง ก็ถูกขยายผลในฟากฝ่ายเพื่อไทย โทนี่แนะลุงตู่ตรวจสุขภาพ สำหรับประเด็นการสื่อสาร หรือวิธีการจัดการการสื่อสารในวิกฤต โทนี่เสนอว่า ก็ต้องรู้จริง วางแผนร่วมกันอย่างชัดเจนว่าจะทำอะไร ไม่ใช่นึกอะไรได้ก็สั่ง ประเทศไม่ใช่เรื่องเล่น มันเกี่ยวกับองคาพยพจำนวนมาก ผู้นำสั่งเคลื่อนกำลังทีน่ะ มันเบรกไม่ทัน โฆษกพูดก็ได้ แต่ต้อง on behalf ของรัฐบาลที่มีความชัดเจน แต่พูดจากการกลั่นกรองที่มีจบแล้วของที่ประชุม นายกต้องมีเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ อธิบายประชาชนได้ ตอนนี้โทนี่ได้ขี่แพะไล่ ตอนท้ายของการพูดคุยคลับเฮาส์คืนนั้น นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีได้กล่าวถึงความเป็นผู้นำต้องมีหัวใจ ถ้าผู้นำการเมืองนั้นไม่มีหัวใจ จะไม่เข้าใจว่าคนเขาทุกข์กันยังไง เป็นหัวใจสำคัญที่คุณโทนี่พูดเสริมว่า Empathy เป็น keyword ที่สำคัญ สำคัญมากๆสำหรับนักการเมืองถ้าไม่รู้จัก Empathy เสียเวลาทั้งตัวเองและประเทศคำว่า Empathy หมายถึงความตระหนักในความรู้สึก ความต้องการ และความกังวลของผู้อื่น เหมือนช่วงนี้โทนี่พูดอะไรก็โดนใจแฟนคลับ เนื่องจากบิ๊กตู่กำลังเจออภิมหาวิกฤตโควิด เปรียบเสมือนนักมวยยกที่ 5 เอาหลังพิงเชือก สู้ไปถอยไป ประคองตัวจนเสียงระฆังดัง ความคืบหน้าล่าสุด ทักษิณประกาศกลับไทย 29 มิถุนายนที่ผ่านมา โทนี่ วูดซัมหรือคุณทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้ร่วมสนทนาในรายการ Care Clubhouse X Care Talks ตอนโทนี่สอนน้อง พังพินาศกันไปใหญ่ เจ็บได้แต่ไม่จบ ล็อกดาวน์ไปทำไม ถ้าไม่ตรวจเชิงรุก โดยข่าวสดร่วมถ่ายทอดสด ช่วงตอนหนึ่งผู้เสวนาได้สอบถามถึงการที่ผู้นำเปลี่ยนคำสั่งไปมาทำอย่างไรให้เข้าใจคนธรรมดา โดยโทนี่ตอบว่าการเป็นผู้นำต้องรู้จริงและวางแผนชัดเจนไม่ใช่นึกอะไรได้ก็สั่งทุกประเทศไม่ใช่อะไรสั่งเกี่ยวกับองคาพยพจำนวนมากผู้นำสั่งเคลื่อนแล้วมันเบรกไม่ทันต้องรู้จริงไม่ใช่สื่อสารหลายคนผู้นำไม่เสนอเองให้โฆษกรัฐบาลพูดก็ได้แต่ต้องชัดเจนทุกอย่าง ธรรมชาติของมนุษย์เวลาไปเป็นผู้นำในองค์กรไหนสิ่งที่ติดตัวมานิสัยใจคอก็ติดมาใช้ตรงนั้นตอนที่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งมีคนถามว่าทรัมป์จะเป็นอย่างไรผมก็บอกทรัมป์เป็นนักธุรกิจจะไม่มีโปรโตคอลเลยอะไรที่เป็นประโยชน์ก็พร้อมจะ reverse เลยและการเป็นนักธุรกิจอสังหาคนสำเร็จต้องเป็นคนที่บ้าเลยบอกว่าเตรียมรับกับนโยบาย Crazy Policy ได้เลยนี่คือสิ่งที่ติดตัวมาผู้นำเราเป็นทหารมาทั้งชีวิตเขาจะเป็นแบบราชการใช้งบประมาณหาไม่เป็นจะไม่เข้าใจคนทำมาหากินสิ้นเดือนก็มีเงินเดือนใช้อยู่ที่ว่าเขาจะฟังนักธุรกิจบ้างไหมถ้าเขาคิดว่านักธุรกิจจะมาเอาผลประโยชน์ก็แคบก็สั่งอย่างเดียวเลยเป็นแบบนี้เป็นธรรมชาติส่วนจะให้เขาเข้าใจเราว่าคนธรรมดาได้อย่างไรนั้นโทนี่ระบุว่าต้องให้คุณเจริญสอนเพราะเขาสนิทกับคุณเจริญ กับคำถามที่ว่ากลับไทยเมื่อไหร่ ทั้งนี้นสพ.บูล อาริยพล หรือหมอบูล ตัวแทนกลุ่มขอคืนไม่ได้ขอทาน ได้เข้ามาร่วมสอบถามถึงประเด็น เงินประกันสังคมที่มีถึง 2 ล้านล้านบาท หลายประเทศในโลกเขาคืนมาหลายสิบเปอร์เซ็นต์ ทางกลุ่มพยายามไปหานายก เท่าไหร่ก็ไม่ยอมคุยกับเรา อยากถามความเห็นว่าเงินประกันสังคม เอาคืนหรือให้พวกเรา เข้าถึงได้หรือไม่ โดยยังถามอีกว่าพี่โทนี่จะกลับมาเมื่อไหร่ ทุกคนคิดถึงมาก โดยคุณโทนี่กล่าวตอบว่ากลับแน่ แต่เมื่อไหร่ค่อยบอก ส่วนสำหรับเรื่องประกันสังคม วันนี้หนักใจ ทุกอย่างข้อมูลไม่รวมกันสร้าง Big Data ที่เข้าถึงง่าย ต่อไปเราลำบาก ถ้า Data ไม่มีก็ Machine Learning Deep Learning ไม่ได้ ทุกวันนี้ระบบราชการเราที่หวงข้อมูล มันอันตราย ประกันสังคมควรเข้าถึงข้อมูลได้ ถ้าช่วงนี้ ผู้ถือสิทธินั้นเขาลำบาก น่าจะเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะเอากลับมาบางส่วนได้บ้าง ให้เขาผ่อนคลายความเดือดร้อน การปกครองแบบมี flexibility หรือความยืดหยุ่น โดยมีข้อมูลชัดเจนให้เขาเลือกเองจริงๆ ทุกวันนี้ราชการเป็นหนี้กองทุนประกันสังคม ทุกอย่างต้องโปร่งใสกว่านี้ ถ้าไม่โปร่งใสต่อไปคนไทย จะลำบากกว่านี้เป็นอย่างมาก